Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ให้หญ้านะครับให้หญ้างัวตอนเช้านะครับเพราะว่างัวยังบ่ได้กินหญ้า ให้งัว4โตครับให้งัว4โต นี่ อาหารเช้าเช้าแรกได้นี่ บ่ได้ออกลาม ก็เอามาเป็นท่อนแบบนี้เลยนะครับหญ้าน้อย มันเกิดใหม่นะครับ ก็บ่ได้ซับให้มัน เบิ่งตัวที่3ครับ นี่ อากาศมื้อนี้ค่อนข้างนะฮะ อากาศมัน ค่อนข้างสิร้อนนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ตัดไว้ตั้งแต่มื้อวานพุ่นนะครับตัดไว้ตั้งแต่มื้อวาน แต่ว่าเก็บบ่เบิดมื้อวานนั้น มื้อวานเก็บบ่เบิดก็เลยมื้อนี้มา
这一次，我真的睡着了。
เก็บอีกนะครับตัดไว้ นี่ เสาแรกครับเสาแรก อันนี้ก็เป็นคอกครับ นี่ตัดเมื่อวานนั้นนะครับนี่ฮะ ตัดมองนี่นะครับเห็นบ่เนาะ นี่ เดินนี่ครับนี่ เห็นนิ้วผมบ่นี่จากมองนี่ไปฮอดมองนี่นะครับ ตัดเมื่อวานนะจากมองนี่ไปฮอดมองนี่ มื้อนี้ก็อาจถ้าว่างนะครับถ้าว่างมื้อนี้ก็สิมาตัดพวกนี้นะครับให้ช่วงแลง ให้หญ้าช่วงแลงนะครับถ้าว่างนะ ระบบน้ำก็มื้อนี้แพงโกล่าแปลงนี้นะครับยังบ่ได้ให้น้ำนะครับ เพราะว่าเพิ่งสิปั่นน้ำเข้าถังนะครับ ถังนะครับมีทั้งเบิดอยู่ ถังน้ำผมนะครับมีทั้งเบิดอยู่4ถังถังใหญ่ ถังละ 2,000 ลิตร4ถังก็ 8,000 ลิตรนะครับ ก็ให้ได้ประมาณ1ชั่วโมงนะฮะเต็มที่ เกินได้นิดหน่อยนะครับ1ชั่วโมงบวกลบนะ20นาทีนิดหน่อยนะครับสปริงเกอร์12ตัว แปลงน้อย ก็ให้น้ำ ก็มื้อนี้ช่วงแลง ถ้าว่างนะบ่ซั่นกับมื้ออื่นนะครับ สิพาพี่น้องมาให้ปุ๋ย หญ้าแพงโกล่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังแตกกอขึ้นมาแล้ว แตกกอน้อยขึ้นมาแล้วหลังจากที่ให้น้ำไป นะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเบิดหน้าฝนแล้ว เบิดหน้าฝนเข้าหน้าหนาว น้ำบ่มีนะครับ ฝนบ่ตก เฮาก็ต้องให้น้ำ เดี๋ยวผมสิพาไปเปิดน้ำเข้าถังอีกนะครับ เพราะว่ามันยังบ่เต็ม เพราะว่ามันยังบ่เต็ม ตอนนี้เหลืออีกนิดนึง มันก็ใกล้สิเต็มแล้วนะครับ ไปครับ นี่ครับ น้ำนะครับ น้ำ มาเปิดวาล์วตัวนี้ เปิดเข้าถังนะครับ อันนั้นก็เป็นลูกลอยเบิ่งระดับน้ำนะ ลูกลอยเบิ่งระดับน้ำ ถ้าลูกลอยตัวนี้มันอยู่สูงสุด แสดงว่าน้ำเบิด ถ้าลูกลอยตัวนี้มันอยู่ต่ำสุด แสดงว่ามีน้ำนะครับ ตัวนี้น้ำมันก็เกือบใกล้สิเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเปิดไว้อีกบ่กี่นาทีก็เต็มนะครับ ถังตัวนี้เป็นถังนะฮะ ถังหนึ่ง 2,000 ลิตร มีสี่ถัง 8,000 ลิตรนะครับ ทั้งเบิด ก็ใช้เวลาในการปั่นข้าวนะฮะ จากน้ำบ่มีนะฮะ จากน้ำบ่มีจนเต็มถัง ใช้บ่เกินประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ บ่เกิน 3 ชั่วโมงอย่างช้านะ อย่างเร็วก็ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็มีคิดผิดอยู่นิดนึงนะครับ คิดบ่พ้อ คิดบ่ทัน ก็คือเอาไดตัวนี้นะ มาปั่นน้ำเข้าถังนะครับ มันก็ค่อนข้างนะฮะ ค่อนข้างสิไหลช้านิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าจะให้ดีมีซับเมิร์สนะ ใส่ซับเมิร์สสัก 3 นิ้วหรือ 2 นิ้วลงไปก็ได้ น้ำมันก็สิไหลเร็วกว่านี้นะครับ ถามว่าตัวนี้นะ เป็นหยังจั่งบ่ใส่ลูกลอยนะครับ เป็นหยังต้องมาเปิดวาล์วตัวนี้นะ ก็เพราะว่าถ้าเฮาใส่ลูกลอยแล้ว ฮูน้ำมันไหลออกช้านะครับ มันไหลออกช้า มันไหลบ่ทันนะครับ มันบ่ทันกิน ก็คือมันมีข้อดีก็คือปิดเปิดเองได้นะครับ ข้อเสียก็คือน้ำมันไหลช้าแค่นั้นนะ ตัวนี้เฮาเปิดสวิตช์ นี่เปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วตรงเข้าไปเลยนะครับ ข้อดีมันก็คือน้ำไหลเร็วขึ้น น้ำไหลเร็วขึ้น แล้วก็น้ำไหลเต็มที่นะครับ ข้อเสียก็คือเฮาต้องมาเสียเวลานิดนึงนะครับ ในการปิดเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เมื่อมันเต็ม แล้วก็เมื่อน้ำมันเบิด เฮาก็มาเปิดใส่ อันนี้ก็คือน้ำเซาะนะครับ นี่ น้ำเซาะ ก็เพราะว่านะครับ เพราะว่ามาเปิดน้ำใส่แล้ว บัดนี้ไปเฮ็ดงานอื่นนะครับ ไปเฮ็ดเวียกอื่น ไปหน้าเต็กนะครับ ลืมมาปิด ลืมคิดพ้อ ลืมมาปิดน้ำ น้ำมันก็ล้นออกมาแล้วไปเซาะนะครับ เดี๋ยวก็พ้อกันนะครับ มื้อคลิปต่อไปนะครับ พ้อกันคลิปต่อไป เดี๋ยวต้องขอโตนะครับ ไปเฮ็ดเวียกอื่นก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสสิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดงัว ไปเบิ่งราคางัว ก็ช่วงนี้นะครับกำลังติดตามอยู่นะ ติดตามตลาดอยู่ บางที่ตลาดบางที่มันก็เปิดแล้ว บางที่มันก็ยังบ่เปิดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอยู่ตลาดใกล้ๆบ้านผมนะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ